ทำไมธรรมชาติถึงคัดสรรให้มนุษย์ประมาณร้อยละเก้าสิบถนัดขวาและร้อยละสิบถนัดซ้าย และมีอีกเล็กน้อยที่มือกับเท้าถนัดคนละข้างกัน และที่รับรู้กันว่าคนถนัดซ้ายคืออัจฉริยะจริงหรือไม่ วันนี้ Y to Learn ได้รวบรวมข้อมูลและเรียบเรียงให้เข้าใจง่าย เพื่อมาตอบคำถามเหล่านี้ครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นที่ทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติของดาร์วิน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งวิชาวิวัฒนาการ ดาร์วินได้กล่าวไว้ว่า ความแปรผันที่เหมาะสมกับสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตาม ย่อมมีส่วนช่วยให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตได้ในสิ่งแวดล้อมนั้นๆ ส่วนความแปรผันที่ไม่เหมาะสมทำให้สิ่งมีชีวิตถูกกำจัดออกไป ด้วยเหตุนี้เมื่อเวลาล่วงเลยไปนานขึ้น ลักษณะที่เหมาะสมก็จะสะสมไปนานขึ้น เกิดสิ่งมีชีวิตแตกต่างจากเดิมมากมายจนในที่สุดก็เป็นสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ สรุปง่ายๆคือ การคัดเลือกโดยธรรมชาติเป็นกระบวนการซึ่งประชากรของสิ่งมีชีวิตมีการปรับตัว และเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในสิ่งแวดล้อมนั้นๆ การคัดเลือกโดยธรรมชาติเป็นกลไกพื้นฐานของวิวัฒนาการ อ้าว ถ้าเป็นอย่างที่ดาร์วินกล่าวไว้ ถ้าการถนัดซ้ายไม่มีประโยชน์ก็ควรที่จะถูกธรรมชาติกำจัดออกไป ให้เหลือเฉพาะการถนัดขวาสิ แต่จากการรวบรวมข้อมูล อัตราส่วนคนถนัดขวาต่อคนถนัดซ้ายยังคงรักษาสมดุลได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบต่อสิบ เสมอมา เพราะอะไรล่ะ มีนักวิทยาศาสตร์ได้เสนอแบบจำลองทางคณิตศาสตร์เพื่ออธิบายการคงอยู่ของอัตราส่วนนี้ อัตราส่วนนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างกฎการแข่งขันกับกฎการเกื้อกูลของสังคมมนุษย์ในกระบวนการวิวัฒนาการ กล่าวคือ ในสังคมมนุษย์มีทั้งการแข่งขันและการเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อให้มีชีวิตรอด ประโยชน์จากการถนัดซ้ายปรากฏให้เห็นในเกมการต่อสู้ที่มีการเผชิญหน้ากันระหว่างคู่ต่อสู้ เช่น กีฬามวย กีฬาฟุตบอล กีฬาเบสบอล เป็นต้น ยกตัวอย่างกีฬาเบสบอล มีนักกีฬาถนัดซ้ายมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อได้เปรียบของนักกีฬาที่ถนัดซ้ายอาจเนื่องมาจากนักกีฬาที่ถนัดซ้ายได้ซ้อมหรือแข่งขันกับนักกีฬาถนัดขวาโดยตลอด แตกต่างจากนักกีฬาที่ถนัดขวานานๆจะได้ซ้อมกับนักกีฬาถนัดซ้ายสักทีหนึ่ง ทำให้นักกีฬาถนัดซ้ายได้เปรียบมากกว่านักกีฬาที่ถนัดขวา จากทฤษฎีวิวัฒนาการกลุ่มที่มีข้อได้เปรียบมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งข้อได้เปรียบนั้นสูญหายไป อธิบายง่ายๆก็คือ เมื่อสังคมมีการแข่งขันต่อสู้กันอย่างสมบูรณ์ จะส่งผลให้คนถนัดซ้ายมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีอัตราส่วนคนถนัดซ้ายต่อคนถนัดขวาเท่าๆกัน ความได้เปรียบของคนถนัดซ้ายก็จะหมดไป แต่จากวิวัฒนาการกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะคนถนัดซ้ายก็ยังคงมีอัตราส่วนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิม แล้วอะไรทำให้เป็นเช่นนั้น กระบวนการของวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจะเกิดทั้งการแข่งขันและการเกื้อกูลกัน การเกื้อกูลกันจะผลักดันให้คนถนัดในทางตรงกันข้ามกับการแข่งขัน กล่าวคือ การแข่งขันส่งเสริมให้คนถนัดซ้าย แต่การเกื้อกูลกันจะส่งเสริมให้คนถนัดขวา เช่น ในกีฬากอล์ฟ สมรรถภาพในการแข่งขันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ มีเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ ของนักกอล์ฟระดับต้นๆ เท่านั้นที่ถนัดซ้าย อ้าว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ปรากฏการณ์นี้เป็นการใช้เครื่องมือร่วมกันของคนในสังคม นักกีฬากอล์ฟที่มีอายุน้อย สามารถหาชุดไม้กอล์ฟสำหรับคนถนัดขวาได้ง่ายกว่า ทำให้คนถนัดขวามีโอกาสที่จะฝึกซ้อมและเข้าร่วมการแข่งขันได้มากกว่าคนถนัดซ้าย ซึ่งหาอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมยาก ทำให้มีนักกีฬาถนัดขวามากกว่านักกีฬาถนัดซ้ายในการเล่นกอล์ฟ เครื่องมือหลายชิ้นที่ถูกออกแบบมาให้ใช้ร่วมกันในสังคม ได้รับการออกแบบมาสำหรับคนถนัดขวา ซึ่งเป็นคนส่วนมากของสังคม เช่น กรรไกร มีดสองคม เป็นต้นครับ ทำให้คนถนัดซ้ายใช้เครื่องมือที่ออกแบบมาสำหรับคนถนัดขวาไม่ถนัด ทำให้มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุในการใช้เครื่องมือที่ใช้ร่วมกันในสังคม ทำให้คนถนัดซ้ายประสบความสำเร็จน้อยกว่าในโลกที่มีการเกื้อกูลอย่างสมบูรณ์ และคนถนัดซ้ายจะสูญหายไปทั้งหมดจากประชากรมนุษย์ แต่วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่มีทั้งการแข่งขันและการเกื้อกูลมีความสมดุลกัน ทำให้อัตราส่วนของคนที่ถนัดขวาและคนที่ถนัดซ้ายยังอยู่ที่ เก้าสิบต่อสิบ โดยประมาณ และอัตราส่วนนี้จะดำเนินไปเรื่อยๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและต่อไปในอนาคต และท่านผู้ชมล่ะครับ เห็นด้วยกับแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นี้หรือไม่ ต่อไปเราจะค้นหาคำตอบว่าทำไมคนเราถึงถนัดซ้าย อะไรเป็นปัจจัยเป็นข้อบ่งชี้ว่าคนนี้จะถนัดซ้ายหรือถนัดขวา คำถามเหล่านี้นักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ได้วิจัยและตั้งทฤษฎีมาอธิบายหลายทฤษฎีด้วยกัน แต่ทุกทฤษฎีก็ยังมีข้อโต้แย้งอยู่ดี จึงยังไม่มีทฤษฎีใดที่ได้รับการยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ในวงกว้าง วันนี้ผมได้รวบรวมทฤษฎีเหล่านั้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังดังนี้ครับ ทฤษฎีที่หนึ่งเชื่อว่าเกิดจากการทำงานของสมอง เริ่มต้นที่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ พอล โบรคา แพทย์ชาวฝรั่งเศส ได้ตั้งทฤษฎีแรกขึ้นมา ทฤษฎีว่าการถนัดซ้ายถนัดขวา เกิดจากการที่สมองทั้งสองซีกทำหน้าที่แตกต่างกัน คนที่ถนัดมือขวา สมองซีกซ้ายจะคอยควบคุมร่างกายซีกขวาได้ดีกว่า และยังผลให้คนเหล่านั้นมีความถนัดทางภาษามากกว่าคนที่ถนัดซ้าย ทฤษฎีนี้ยังถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งจนมาถึงปัจจุบัน เพื่อใช้อธิบายความสามารถที่แตกต่างกันของมนุษย์ ที่อาจสัมพันธ์กับการทำงานของสมองทั้งสองซีก ทั้งที่มีนักวิจัยคนอื่นแย้งว่าสมองซีกซ้ายของผู้ที่ถนัดซ้าย ถนัดด้านภาษาไม่ต่างอะไรกับคนทั่วไปที่ถนัดขวา ทฤษฎีนี้จึงขาดความน่าเชื่อถือไป ทฤษฎีที่สองเชื่อว่าเกิดจากยีน ยีนหมายถึงหน่วยทางพันธุกรรมที่อยู่บนโครโมโซม มีองค์ประกอบที่สำคัญเป็นกรดนิวคลีอิกที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ เกิดจากการต่อกันเป็นเส้นของโมเลกุลย่อยที่เรียกว่านิวคลีโอไทด์ ทำหน้าที่ควบคุมและถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิต จากรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปยังรุ่นลูกหลานๆ เช่น ลักษณะสีตา สีผม ในมนุษย์มียีนประมาณ ห้าหมื่น ยีน ซึ่งยีนแต่ละตัวจะควบคุมลักษณะเฉพาะทางพันธุกรรมเพียงลักษณะเดียว โดยยีนแต่ละหน่วยจะประกอบด้วยจำนวนโมเลกุลย่อยหรือนิวคลีโอไทด์ที่แตกต่างกันออกไป เป็นไงครับ พอได้รู้หน้าที่ของยีนแล้วก็น่าจะคาดเดาได้ว่าการถนัดซ้ายหรือขวาน่าจะเกี่ยวข้องกับยีนใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรามาลองดูผลการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์กันก่อนครับ ทฤษฎีนี้อธิบายว่าการที่มนุษย์ถนัดซ้ายหรือถนัดขวาเป็นผลทางพันธุกรรมแบบยีนเด่นยีนด้อย ทฤษฎีนี้ตั้งข้อสังเกตว่ายีนที่ควบคุมการถนัดซ้ายคือยีน C และยีนที่ควบคุมการถนัดขวาคือยีน D โดยยีน D นั้นกระจายตัวอยู่ในประชากรมากกว่า นอกจากนี้นักวิจัยยังพบว่าคนที่มียีน D จะถนัดขวา ส่วนคนที่มียีน C นั้นมีโอกาสถนัดขวาและถนัดซ้ายแบบสุ่มอย่างละครึ่ง อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีที่ว่านี้ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อสักทีเดียวว่าการที่คนเราจะถนัดซ้ายหรือถนัดขวานั้นจะเป็นผลมาจากยีนเพียงอย่างเดียว นักวิจัยได้พยายามระบุพันธุกรรมที่เกี่ยวข้อง โดยการศึกษาหนึ่งในนั้นได้พบว่าแม้กระทั่งในกลุ่มพ่อแม่ที่ถนัดซ้ายทั้งคู่ ก็ยังพบว่าลูกมีแนวโน้มที่จะถนัดขวา โดยจากการศึกษาพบว่าพ่อถนัดซ้ายแม่ถนัดซ้ายมีโอกาสที่ลูกจะถนัดซ้าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พ่อถนัดขวาแม่ถนัดซ้ายมีโอกาสที่ลูกจะถนัดซ้าย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ พ่อถนัดซ้ายแม่ถนัดขวามีโอกาสที่ลูกจะถนัดซ้าย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พ่อถนัดขวาแม่ถนัดขวามีโอกาสที่ลูกจะถนัดซ้าย สิบเปอร์เซ็นต์ ทฤษฎีที่สามเชื่อว่าเกิดจากปัจจัยภายนอก มนุษย์อาจได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมและสังคม มีงานวิจัยที่นักวิจัยบันทึกไว้ถึงการมีเด็กที่ถนัดขวาในครอบครัวที่พ่อแม่ถนัดซ้าย และเด็กที่ถนัดซ้ายในครอบครัวที่มีพ่อแม่ถนัดขวา ที่มีอิทธิพลให้ลูกคล้อยตามจากการฝึกอบรมของครอบครัว และปัจจัยสิ่งแวดล้อมอื่นที่สนับสนุนให้เด็กใช้มือข้างใดข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้าง เช่น การบังคับให้ลูกเขียนหนังสือด้วยมือขวาเป็นต้น มีใครที่ถูกพ่อแม่บังคับให้เขียนหนังสือด้วยมือขวาบ้างไหมครับ ผมเป็นหนึ่งในนั้นครับ ที่ถนัดซ้ายแต่เขียนหนังสือด้านขวา ทฤษฎีที่สี่ ศึกษาการถนัดขวาหรือซ้ายของฝาแฝด ฝาแฝดมีบทบาทสำคัญในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับมือข้างที่ถนัดอย่างมาก และพวกเขาก็ดูเหมือนจะทำให้คำถามนี้ยุ่งยากมากขึ้นแทนที่จะตอบคำถามที่เราสงสัยกัน ฝาแฝดเหมือน หมายถึงฝาแฝดที่เกิดจากไข่ใบเดียวกันนะครับ ซึ่งจะมียีนเหมือนกันทุกประการ แต่จากการวิจัย มีฝาแฝดเหมือนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีคนหนึ่งถนัดขวาและอีกคนถนัดซ้าย อ้าว ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปล่ะครับ มีทฤษฎีหนึ่งที่เน้นไปเรื่องของตำแหน่งของมดลูกที่จะสามารถระบุมือข้างที่ถนัดได้ ซึ่งก็จะทำให้สามารถอธิบายว่าทำไมฝาแฝดถึงถนัดมือข้างที่แตกต่างกันได้ เนื่องจากพวกเขาจะนอนอยู่ในตรงข้ามกันในมดลูก อีกทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าการถนัดมือซ้ายเกิดขึ้นจากความเครียดหรืออันตรายระหว่างการตั้งครรภ์หรือการคลอด ซึ่งการตั้งครรภ์แฝดก็ถือเป็นความเครียดที่เกิดขึ้นตลอดการตั้งครรภ์ ในขณะที่ทฤษฎีเหล่านี้ฟังดูน่าสนใจ แต่ก็ยังไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ทั้งหมด เพราะไม่สามารถอธิบายทารกทุกคนได้ ทฤษฎีที่ห้า เชื่อว่าการส่งสัญญาณประสาทได้ไม่เท่ากัน ในปีคศสองพันสิบแปด นักวิทยาศาสตร์จากประเทศเยอรมัน เนเธอร์แลนด์ และแอฟริกาใต้ ศึกษาการพัฒนาการของกระดูกสันหลังของตัวอ่อนในครรภ์ที่มีอายุราว แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ หลังจากเริ่มตั้งครรภ์ พบว่าไขสันหลังมีการส่งสัญญาณประสาทไปยังมือ แขน ขา สัญญาณที่ส่งไปมีผลให้เกิดความไม่สมมาตรระหว่างมือทั้งสองข้าง แต่ก็ต้องสะดุด เพราะหาคำตอบไม่ได้ว่าอะไรเป็นปัจจัยให้ไขสันหลังส่งสัญญาณประสาทไปหาอวัยวะทั้งสองไม่เท่ากัน ทฤษฎีที่หก เชื่อว่าเกิดจากฮอร์โมนเพศ มีทฤษฎีที่ว่าเป็นเพราะฮอร์โมนเพศชาย เทสโทสเตอโรนจากสมองที่หลั่งเข้าสู่ทารกในครรภ์ ซึ่งจะไปส่งผลกระทบต่อสมองซีกขวา ทำให้เด็กถนัดซ้ายแทน เพราะสมองซีกขวาควบคุมการทำงานซีกซ้ายของร่างกาย เด็กผู้ชายมักจะถนัดซ้ายมากกว่าเด็กผู้หญิงถึงสองเท่า แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรยืนยันที่มากไปกว่านี้นะครับ โดยสรุปแล้วยังไม่มีทฤษฎีใดที่เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกทฤษฎีที่ยกมาก็ยังมีข้อโต้แย้งอยู่ และเพื่อนๆล่ะครับ เชื่อในทฤษฎีใดกันครับ ต่อไปกับคำถามที่ว่าคนถนัดซ้ายคืออัจฉริยะจริงไหม จริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะอัจฉริยะหลายๆคนก็เป็นคนถนัดขวา แต่ก็มีข้อมูลที่ระบุว่าคนที่ถนัดซ้ายร่างกายจะถูกควบคุมโดยการทำงานของสมองซีกขวา ฉะนั้น คนที่ถนัดซ้ายจึงมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มีความจำดี มีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ เก่งทางด้านศาสตร์และศิลปะ ด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะรวมถึงสมองซีกขวา ก็เป็นส่วนที่มีความสามารถเฉพาะในการประมวลผล ข้อมูลและความจำ และมีระบบการเชื่อมต่อระหว่างสมองสองซีกที่ดี จึงอาจเชื่อได้ว่าคนถนัดซ้ายมีความคิดสร้างสรรค์ การประยุกต์และวิเคราะห์ต่างๆ ที่ดีนั่นเอง ส่วนคนถนัดขวาที่ร่างกายส่วนใหญ่จะถูกควบคุมจากการทำงานของสมองซีกซ้าย ที่เป็นส่วนการคิดแบบตรรกะ ใช้เหตุผลจึงมีแนวโน้มหรือออกไปในแนวที่จะเป็นนักคิด นักวิชาการที่เก่งและฉลาดเช่นกัน เพื่อเป็นการหาหลักฐานมาสนับสนุนว่าคนถนัดซ้ายมีความเป็นอัจฉริยะจริงหรือไม่ ผมขอนำเสนอข้อมูลบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกในด้านต่างๆ เช่น นักการเมือง นักวิทยาศาสตร์ นักกีฬา ในส่วนของนักกีฬาจะขอแยกประเภทของกีฬาที่ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งเช่น มวย ฟุตบอล บาสเกตบอล และกีฬาที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งเช่น กอล์ฟ และวิ่ง โดยข้อมูลเหล่านี้ผมนำไปให้ ChatGPT หาคำตอบให้นะครับ เพื่อลดผลของการลำเอียงของผมเอง เพราะผมเองก็ถนัดซ้าย แต่เขียนหนังสือด้วยมือขวา เรามาดูผลการสำรวจกันเลยครับ ต่อไปเรามาดู สิบ อันดับนักการเมืองชื่อดังระดับโลกที่ ChatGPT จัดเรียงให้เรานะครับ ใน สิบ คนแรกจะถนัดซ้ายเพียงคนเดียวคือบารักโอบามา ส่วนอีก เก้า คนที่เหลือถนัดขวาประกอบด้วย วิลสัน เชอร์ชิล แฟรงคลิน ดี โรสเวลต์ วลาดิเมียร์ ปูติน เนลสัน แมนเดลา แองเจลา มาร์เคล จอห์น เอฟ เคนเนดี มาร์กาเร็ต เทตเชอร์ โจ ไบเดน และธีโอดอร์ โรสเวลต์ ยังมีนักการเมืองที่ถนัดซ้ายนะครับ แต่ไม่ติดอยู่ใน สิบ คนแรกนะครับ ที่พอจะมีชื่อเสียงก็คือ บิล คลินตัน จอร์จ ดับเบิลยู บุช ซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ต่อไปมาดู สิบ นักธุรกิจชื่อดังระดับโลกนะครับ ใน สิบ อันดับแรกจะเป็นนักธุรกิจที่ถนัดซ้าย สี่ คนด้วยกัน ประกอบด้วย บิล เกต มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก สตีฟ จ็อบส์ ริชาร์ด บราสัน ส่วนอีก หก คนถนัดขวาประกอบด้วย อีลอน มัสก์ เจฟ เบซอส วอร์เรน บัฟเฟตต์ ลอรี เพจ เซอร์เกย์ บริน เบอร์นาร์ด แอนโน สัดส่วนนักธุรกิจถนัดซ้ายในกลุ่มนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติของประชากรที่ถนัดซ้ายนะครับ ทำให้เกิดทฤษฎีที่ว่าคนถนัดซ้ายอาจมีความคิดสร้างสรรค์หรือมีความคิดที่นอกกรอบมากกว่าคนถนัดขวา ต่อไปเรามาดู สิบ นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังระดับโลกนะครับ ใน สิบ อันดับแรกนี้ ถนัดซ้ายด้วยกัน สาม คน ประกอบด้วยอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นิโคลา เทสลา ลีโอนาร์โด ดาวินชี ส่วนอีก เจ็ด คนถนัดขวานะครับ ประกอบด้วย เซอร์ไอแซค นิวตัน สตีเฟน ฮอว์กิน มาไรคูรี กาลิเลโอ กาลิเลอี ชาร์ล ดาร์วิน ริชาร์ด เฟอร์แมน คาร์ล ซาแกน ต่อไปมาดู สิบ อันดับของนักมวยที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ใน สิบ คนแรกถนัดซ้ายเพียงคนเดียวคือ แมนนี่ ปาเกียว ส่วนอีก เก้า คนถนัดขวาประกอบด้วย โมฮัมเหม็ด อาลี เซอร์กาเร โรบินสัน โจ หลุย ไมค์ ไทสัน ฟลอยด์ เมเวเทอร์ จูเนียร์ จอร์จ ฟอร์แมน โจ ฟราเซอร์ ร็อกกี้ มาเซโน และออสการ์ เดลาโฮยา มาดู สิบ นักฟุตบอลชื่อดังระดับโลก ใน สิบ อันดับแรกถนัดซ้ายเพียง สอง คน ประกอบด้วยลีโอเนล เมสซี่ ดิเอโก มาราโดน่า ส่วนอีก แปด คนถนัดขวาประกอบด้วย คริสเตียโน โรนัลโด เปเล่ ซินเนดีน ซีดาน โรนัลดินโญ่ โจฮาน ครอยฟ์ เคแลน เอ็มบัปเป้ เนย์มาร์ จูเนียร์ จอร์จ เบสต์ แม้ผู้เล่นถนัดซ้ายจะมีจำนวนน้อยกว่ามากในวงการฟุตบอล แต่หลายคนกลับเป็นตำนานระดับสูงสุด อย่างเมสซี่ มาราโดน่า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความถนัดซ้ายในสนามฟุตบอล อาจเป็นจุดเด่นหรือข้อได้เปรียบของนักฟุตบอลที่ถนัดซ้าย ต่อไปเรามาดู สิบ นักบาสที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ใน สิบ อันดับแรกถนัดซ้ายเพียงคนเดียวคือ เจมส์ ฮาร์เดน ส่วนอีก เก้า คนถนัดขวาประกอบด้วย ไมเคิล จอห์นสัน เลบรอน เจมส์ โคบี้ ไบรอัน สตีเฟน เคอร์รี เมจิก จอห์นสัน ลอรีเบิร์ด ชาคิล ราชอน โอนีล ทิม ดันแคน เควิน ดูแรนต์ ต่อไปเป็น สิบ นักกอล์ฟที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนะครับ ใน สิบ คนแรกถนัดซ้ายเพียงคนเดียวคือ ฟิล แมคเคลสัน ส่วนอีก เก้า คนถนัดขวาประกอบด้วย ไทเกอร์ วูด แจ็ค นิคลาส รอรี่ แม็กอัลลอย อาร์โน พอลเมอร์ แกรี่ เพลเยอร์ เบน ฮอร์แกน แซม สนีธ ทอม วัตสัน และจอร์แดน สปิธ คราวนี้มาดูวงการวิ่งนะครับ สิบ นักวิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ใน สิบ คนแรกไม่มีใครถนัดซ้ายสักคนเลยนะครับ ถนัดขวากันทั้งหมดเลย ประกอบด้วย ยูเซียน โบลต์ คาร์ล เลวิส มิเชล จอห์นสัน แอลิสัน เฟอร์ลิก ฟลอเรน เดอเรส กริฟฟิธ จอยเนอร์ เจสซี่ โอเว่น โม ฟาร่า เชลแอน เฟรเซอร์ไพร อาซาฟา โพเวล และเวทฟานิเคิล จากข้อมูลที่นำเสนอเพื่อนๆสรุปกันเอาเองนะครับ ว่าตกลงแล้วคนถนัดซ้ายอัจฉริยะจริงไหม สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆในคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Y to Learn และเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ